สวัสดีแฟนเพจบ้านสวนธนาคารดินนะทุกคน ก็วันนี้เรามา รีวิวเลื่อย สำหรับใช้ในสวนไผ่นะทุกคน ก็คือพื้นฐานเลยอะ เลื่อย เขาเรียกอะไรเลื่อยฟันที่มันเล็กๆอะ เลื่อยไม้ธรรมดาทั่วไปเนาะที่ไม่ใช่ไม้ไผ่นะ มันจะใช้เลื่อยอะไรก็ได้ ถ้าเลื่อยคมคือผ่านเลย แต่สำหรับเลื่อยที่ใช้กับต้นไผ่หรือใช้สางกอไผ่ที่เราใช้อยู่เป็นประจำนะทุกคน จะพามาดูว่า เราจะเลือกฟันเลื่อยแบบไหนเนาะเพราะเราใช้มาแทบจะทุกแบบแล้ว หลายยี่ห้อตัวละพันก็ซื้อมาแล้ว ก็คือใช้ดีนะตัวละพันที่นำเข้าเนาะเป็นเลื่อยนำเข้า แต่ทำไมไม่รู้ว่าเลื่อยไทยถึง ทำไม่ดีเท่าที่นำเข้ามาจากต่างประเทศนะทั้งๆที่เราก็น่าจะมีศักยภาพพอๆกันเนาะเราก็ต้องแบบถ้าอยากได้เลื่อยดีต้องไปซื้อตัวละ500 600 1,000มา ต้องเป็นเลื่อยนำเข้านะถึงจะใช้กับไผ่ได้ดีอย่างนี้ จนเรา มาเจอตัวนี้ ยี่ห้อนี้คือ ส่วนตัวแล้ว ใช้ของใช้ยี่ห้อนี้อยู่ทุกคนนี่ อะไรเขาเรียกอ่านว่า total อะ total ประมาณนี้ <laughs> ยี่ห้อนี้นะ ก็คือยี่ห้อไหนก็ได้ที่ฟันเลื่อยเป็นแบบนี้ เราจะพามาดูแบบของฟันเลื่อย อ่ะ หลายคนถามว่าเลื่อยแบบไหนบางคนไปซื้อมาเนาะเลื่อยโค้งที่แบบด้ามสีส้ม ด้ามตรงสีส้มนะแล้วมาเลื่อยแล้วมันเลื่อยได้แป๊บเดียว เลื่อย แล้วมันเลื่อยไปสักพักมันจะกลายเป็นเมื่อย ถ้าเลื่อยไม่คมต้องบอกแบบนี้เนาะ อันนี้เราซื้อมา2ตัว ราคาไม่แพงมากนะทุกคนไม่ถึงตัวละ300ก็คือ2ตัวนี้เราจ่ายไปรวมค่าส่งเมื่อวาน517 บาท เนี่ยเอาฝากได้ไหมเอาวางลงละ เอานี้ด้วยขอเอาเดี๋ยวโยนเลยโยนเลยปุ๊บ มาเรามาดูฟันเลื่อยกันนะทุกคน จริงๆแล้วถ้าหาได้14นิ้วถือว่าดีถ้า14นิ้วก็น่าจะแพงกว่านี้ อันนี้เป็นเลื่อย12นิ้วถ้า12นิ้วนี่เวลาดึงไปดึงมามันก็จะสั้นนิดนึงระยะเลื่อยมันจะสั้นนิดนึงนะแต่ว่าเราจะหาตัว14นิ้วไม่ได้ ถ้าตัว14นิ้วน่าจะเป็นของนอกที่ต้องนำเข้านะเป็น made in สวีเดนที่
อืม
ขึ้นชื่อเรื่องเหล็กเรื่องขวานเรื่องเลื่อยเรื่องมีดอะไรเงี้ย หรือไม่ก็ญี่ปุ่นญี่ปุ่นก็ได้นะ แต่อันนี้คือ ของไทยอ่ะเพราะว่ายี่ห้อนี้เราใช้มาตลอดเนาะพูดถึง นี่มาเรามาดูฟันเลื่อยกัน ฟันเลื่อยที่จะใช้กับไม้ไผ่นะคน ไม่ว่าจะไปเลือกโดนยี่ห้อไหนก็ตาม ให้ดูลักษณะฟันเลื่อยแบบนี้นะ มันจะเป็น ฟันเล็กๆเนาะ ฟันเล็กๆแล้วก็แหลมๆแบบนี้ แล้วมันจะลึกฟันมันจะเข้าไปลึกเห็นไหมนี่
เห็นค่ะ
ฟันมันจะเข้าไปลึกเห็นชัดนะ
ชัด
แล้วก็สันเลื่อยค่อนข้างหนา
อืม
ค่อนข้างหนานะ ถ้าไปเจอตัวที่ปื้นใหญ่ๆแล้วก็บางๆเบาๆอันนั้นอ่ะ เราไม่แนะนำคือไปเลื่อยไม้ยูคาเลื่อยอะไรก็ได้เลื่อยใช้ในงานก่อสร้างหรือเลื่อยไม้แผ่นอ่ะเลื่อยนั้นจะคม
เรื่อย
เลื่อยนั้นจะคมแต่ถ้าใช้กับไม้ไผ่ ถ้าเอาพวกนั้นมา มันจะกลายเป็นเมื่อยทุกคน มันจะไม่ใช่เลื่อยนะเพราะว่าเลื่อยที่เราใช้เสร็จแล้วแล้วมันหมดคมจากไม้ไผ่เนี่ยคือเราเอาไปให้คนโน้นคนนี้ใช้เขาไปเลื่อยไม้ธรรมดาน่ะไม้ทั่วไปน่ะคือเขาบอกว่ามันคมมากมันอย่างนี้แต่ว่ามันใช้กับไม้ไผ่ไม่ได้แล้วคือมันจะปลดระวางบ่อยมากก็คือปีหนึ่งเราจะซื้อกันหลายรอบเนาะ ประมาณ3รอบขึ้นไปนะ ปีหนึ่งเพราะเราใช้ตลอดไง มาเดี๋ยวเรามาดูว่ามัน คมจริงไหมให้ลองไปหากันดูนะไม่แพงนะตัวไม่ถึง300มาดู เลื่อยนี้เนาะเดี๋ยวแต่งออกข้างก่อน นี่เห็นไหม มันจะกิน เนื้อไม้ไผ่ได้ดีกว่านะทุกคน โอ้โหสุดยอด
ระวัง
เนี่ยถ้าดึงได้แบบนี้เวลาเลื่อยไผ่มันจะไม่เหนื่อย เนี่ย
เฮ้ยระวัง
สุดยอด
คมมากค่ะ
ถ้าเลื่อยที่ฟันไม่แหลมแบบนี้นะไม่แหลมแล้วก็ไม่เข้าไปลึกนะมันจะพอมาเกาะตรงนี้ปุ๊บมันจะปื๊ดไปปื๊ดมาอย่างเงี้ยมันจะไม่เกาะแต่นี่คือมันเกาะพอกดปุ๊บมันจะเกาะนี่
อืม
นี่เกือบขาดเห็นไหมเนี่ย
คมมากเลย
ใช่ นี่
อืม
นี่คือลักษณะฟันเลื่อยที่ใช้ในสวนไผ่ นะทุกคนไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ตามถ้าฟันเลื่อยเป็นแบบนี้แล้วก็ สันหนาหน่อยใบจะแข็งนิดนึง
สั่น
อันนั้นคือใช้ได้ดีเราจะใช้ได้นานใช้ได้ประมาณ เป็นเดือน2เดือนถ้าเลื่อยกิ่งก็คือได้ เกือบ 3,000 กิ่งหมดเลยเนาะเนี่ยเราถึงจะปลดระวางทีนึงนะโอเคก็ไปเรื่องหากันดูทุกคนสำหรับหลายๆคนที่ถามกันเข้ามานะ
อืม
คลิปนี้เราก็มาแนะนำเท่านี้แหละ แล้วเราไม่มีขายนะทุกคนอันนี้สั่งมาจากแอปสีส้มโอ้ยเหนื่อยแต่ไม่เหนื่อยเท่าเลื่อยฟันสั้นนะถ้าเลื่อยฟันสั้นวันนั้นที่คลิปแรกที่ลงไปเนาะอันนั้นเห็นไหมไม่ได้ถู3ครั้ง4ครั้งนะ
ไม่เอา
ถูจนเมื่อยอันนั้นอ่ะเมื่อยจริงๆจากเลื่อยอยากให้มันกลายเป็นเมื่อยเนาะโอเคไปหากัน ไปหามาใช้ดูทุกคน <laughs> เหนื่อยแล้วคลิปนี้โอเคบ๊ายบาย